มา
อืมอย่านะ ลบ
เอาวางไว้เดี๋ยวพ่อจะยกขึ้นเดี๋ยวมันตีปากลูก
มา
มามาเร็วๆ
เออ
เหยียบเหยียบกันไกลเหยียบกันไกลหัก
เดี๋ยวพ่อยกไปเก็บ
จะเหยียบกันไกลหัก
อืม
จะเหยียบกันไกลหัก จะเหยียบกันไกลหัก
พ่อให้หนูช่วยยกไปถึงตรงนั้นใช่ไหม
ไม่
อืม
ไม่เป็นไร
ได้เหรอ
ได้
สามถุงสี่ถุงไปได้เหรอ
หยิบมือได้
เอาไปขันเกงสี่ถุงไป
เอาสามถุงโอ้โหหนูมองไม่เห็นทาง
เอา ไม่เห็นทาง
มา
เอา
โอ้ยรถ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 เนี่ย
เอารถมารถมา
โอเคได้
หลบรถนี่หนู
รถรถเร็วรถรถ
หลบเลย
มาพร้อมพร้อมไหม
ไม่ได้ไม่ได้
ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าอย่าจะเสีย
หลบหลบหลบให้พ่อทำเองลูก อืม ไม่สวยดีว่ะ
ไง
อืม
อืม จักไม่ย่างย่างอ้อมอยู่
มาเร็ว ลบลบ
เอาสองคน หนูเทเทเทถุงนั้นออกมาให้แม่เอา อืม
มีถุงนี่ถุงไม่เอาเที่ยว
เออมีสามถุงแล้วเทไปเลย เดี๋ยวคัดไปเลยสามถุง สี่ถุงแล้ว กี่ร้อยโลพี่
สองร้อย
สองร้อย ไปเขียนไป ตกใส่หน้าลูก ยกไปวะ เนี่ยงามๆเด้อ แม่สองรถคน เปิดตัง นี่ดูนี่ด้วยดิ
ฮะ เออ
ไว้สีดำ นี่ไปทำบ็อกเซอร์เลย โยนไปนี่ก็ลงบ็อกเซอร์
หนึ่งนาทีแล้วนะ
นี่ขายตรงนี้ป่ะโกง โกงลา
ผ้าอ่อนแบบนี้ทับได้เหรอเนี่ย
ฮะ
ผ้ามันเหมือนอ่อนๆ
มันสีหวาน
หึ
สีหวาน ต้องดูแบบหน้าผ้าด้วยนะเดี๋ยว
แม่ระวังรถ
มันเยอะไง ไปสิบบาท
สองนาทีแล้ว สองนาทีแล้ว
อะไรนะ
สองนาทีแล้ว
เออถ่ายไปเถอะ
ถ่ายคลิปให้
โอเค